ครับผมรบกวนพูดถึงเกมในวันนี้นิดนึงครับ
ครับก็เกมวันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับก็ทั้งสองฝ่ายก็แลกหมัดกันนะครับเราเองก็มีจังหวะที่เราเกือบได้ประตูในเช่นเดียวกันก็มีโอกาสที่เกือบจะเสียประตูเหมือนกันก็ถือว่าเป็น1แต้มที่สมควรกับทั้งสองทีมนะครับในมุมผมครับ
การวางแผนการเล่นที่สำหรับนัดแรกในบ้าน ตรงนี้ถือว่าทำได้ตามเป้าไหมครับ
ผมว่าก็ให้สักประมาณ 60-70% ก็ยังมีส่วนสำคัญที่เราต้องไปแก้ไขโดยเฉพาะที่เราต้องปรับจูนในทีมให้เข้าใจกันละกันให้เชื่อมั่นกันละกันนี่คือส่วนใหญ่ของเราที่เราต้องแก้ไขครับ
แมตช์หน้าเหลืออีก4แมตช์ตรงนี้วางแผนการเก็บแต้มหรือว่าการ
แน่นอนครับว่าก็ในจากการ แผนที่เจอเราก็จะมีไปเยือนจริงๆไกลจริงๆก็จะมีแค่นัดสุดท้ายซึ่งเราก็วางแผนเรียบร้อยครับที่เหลือก็คือเป็นการเก็บตัวภายในนะครับนัดหน้าเองเราก็แข่งในบ้านก็เชื่อมั่นว่าถ้าหากเราสามารถรวมใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในกันและกันนะครับ เราสามารถสู้ได้ทุกทีมครับ
พูดถึงรอบแชมเปี้ยนลีกที่เรา สามารถอยู่ได้ตาม กับ ไปเยือน ตรงนี้ถือว่าเราได้เปรียบคู่แข่ง
คือ ในตัวตรงนี้ผมเองก็คิดว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับอาจจะ มีส่วนที่ได้ประโยชน์มากกว่าคือในการจัดสรรงบประมาณในการเดินทาง นะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่า นักกีฬาของเราเนี่ยสามารถเล่นภายใต้ความกดดันได้ นะครับกับทุกๆสนามที่เราไปนะครับ
ฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับเชิญชวนเข้ามาเชียร์เพื่อที่เราจะต้องไปต่อใน แมตช์ต่อไป
ครับก็ต้อง ฝากถึงนะครับแฟนคลับของเรานะครับนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับปีนี้เองในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าเข้าสู่3ปีติดแล้วที่เรามารอบแชมเปี้ยนลีกนะครับก็อยากจะชวนให้มากำลังใจกันโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนบอลแถวปทุมธานีด้วยนะครับก็ฝาก มาให้กำลังใจกันครับ